เขาบอกว่ามันไม่มีกรอบหน้า แล้วยิ่งพอไม่ชอบแต่งหน้าเราก็จะไม่ได้มีแบบ contour ที่มันให้เห็นแบบโครงหน้าชัดขึ้น ออกลมเลยอะคุณหมอ โอเค
ก็คือน้องอิงจะเน้นเป็นต้องการเน้นกรอบหน้าเพื่อให้กรอบหน้าดูกระชับขึ้น มีกรอบหน้ามากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนไขมันใต้คางน้องอิงก็ไม่มาก จะทำไปด้วยก็ได้เพื่อเวลาเราจะเน้นเก็บกรอบหน้าเราจะต้องเก็บทั้งบริเวณแก้มแล้วก็ใต้คางด้วย ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย
ออกลมเลยอะคุณหมอ
เริ่มแรกนะคะ หมอจะใช้หัวที่ความลึก สี่จุดห้า มิลลิเมตรนะคะ โดยที่หัว สี่จุดห้า มิลลิเมตรเนี่ยก็จะลงลึกถึงชั้น สแมส นะคะ ซึ่งชั้น สแมส เนี่ยเป็นชั้นที่คอยพยุงหน้าเราให้ยกกระชับขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จะไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ชั้นนี้ ก็จะเห็นว่าหน้าเรายกกระชับขึ้นตามลำดับ
โอเค มันสะดุ้งอะหมอ คือตอนแรกเองลอง search ว่ามันมียังไงที่แบบเก็บกรอบหน้าแล้วไม่เจ็บบ้างก็ไปเจอ Ultraformer พอมันไม่เป็นเข็มอะอิงก็เลยสนใจมากกว่า เพราะจริงๆอิงอยากมีกรอบหน้าเหมือนกันแต่ว่าไม่กล้าโดนเข็มเท่าไหร่
บางคนก็จะกลัวว่าการทำ Ultraformer เนี่ยอันตรายไหม ถ้าจะบอกได้ว่าไม่มีอันตรายอะไรเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้เครื่องที่มีมาตรฐานกับแพทย์ที่มีประสบการณ์ ก็ค่อนข้างจะปลอดภัยมากๆเลย ต่อไปหมอก็จะใช้หัวที่มีความลึก สาม มิลลิเมตรเนี่ยยกกระชับเก็บกระเปาะแก้มตรงนี้เล็กน้อยนะคะ ก็จะใช้เป็นหัวสาม
อันนี้มันครั้งเดียวก็เห็นผลเลยไหมคะหมอ
เราจะเห็นผลทันทีหลังทำเลยเนี่ยประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผลจะเห็นชัดเจนมากสุดเนี่ยประมาณ
อืม
สองถึงสาม เดือน ผลลัพธ์เนี่ยอยู่นานไปถึงประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ
เยอะค่ะรู้สึกแบบฝั่งนี้ตึงๆขึ้น
เนาะ หมอว่าตึงขึ้นแล้วก็แก้มไม่ค่อยคล้อยแล้วค่ะอันนี้แค่ประมาณสัก
อ่า
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผลที่เห็นทั้งหมด
ไม่เจ็บเท่าที่คิด จี๊ดๆแบบทนได้ ครั้งแรกจะสะดุ้งนิดนึง แต่ว่าพอทำไปสักพักจะแบบไม่ค่อยรู้สึกเจ็บเลย ก็ชอบนะคะ เหมือนมันเห็นผลไวเหมือนกัน อันนี้ขนาดยังไม่เต็มที่นะ แต่ว่าพอมองก็คือแบบมันดูมีกรอบขึ้น ร่องแก้มดูแบบจางลง บอกต่อนะคะ ใครที่สนใจหรือว่ามีปัญหาเหมือนกัน อยากมีกรอบหน้าชัดๆ แล้วก็ใครกลัวเจ็บแบบอิงก็คือดีมาก เพราะว่าเครื่องนี้ไม่เจ็บค่ะ <laughs> ทนได้อยู่